ก่อเรื่องอีกแล้วนะเรา ซุ่มซ่ามจริงๆ แน่ก่อเรื่องแล้วยังมาเก๊กสวยอีก ไปไปไปกลับบ้านได้แล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบบาท สิ้นเดือนเจอหักนะยะเขาบอก อ่ะยายหนูหิน
เฮ้ย ทิมกันได้ลงคอนะคะ คนใจให้ เบิ่งเอาดู หนูหินอินเตอร์ ตอนมิยูหินจังสอง
เซ็งๆยังไงไม่รู้อ่ะ ออกไปเดินเล่นดีกว่า
ไปน้ำค่ะ ไปไหนไปกันค่ะ
เฮ้ย ไปเดินเล่นหน้าบ้านเอง
โธ่นึกว่าสิไปเดินห้าง
เอ๊ะ เสียงรถใครมาบีบแตรอยู่หน้าบ้าน ไปดูสิ
คุณมิยุกิฝากบัตรชมคอนเสิร์ตมาให้นะครับเป็นบัตรพิเศษหลังเวทีแบบใกล้ชิดเลยครับไปให้ได้นะครับ
ว้าว เย่ ขอบคุณค่ะ
นี่คณะที่จะไปดูคอนเสิร์ตมิยุกิจัง บัตรคอนเสิร์ตห้าใบ แต่ไปได้แค่สี่คน เอ๊ะ แต่ไม่เป็นไรมั้ง ไปได้แค่นี้ก็โอเคละ
หนูแต่งตัวงามวะคะ
สวยจ้าสวย ถึงขั้นไปซื้อวิกมาใส่เลยเหรอเนี่ย หุยถึงแล้วคนเยอะนะเนี่ย คิกคุอาโนเนะทั้งนั้นเลย
คือหนูเลย
โอ้แหวะ มาทางนี้เร็วๆหนูหิน
ฮะบัตรพิเศษผู้จัดการให้เชิญพบศิลปินหลังเวทีเลยอ่ะเชิญเลยครับตามผมมาเลยครับ
รอแป๊บนะครับ คุณมิยุกิอยู่ที่ห้องแต่งตัวเดี๋ยวก็ออกมาแล้วครับ
ขอบคุณนะคะ
เอ่อ ห้องน้ำอยู่ไสคะ หนู หนูปวดจุดจุดจุดนะคะ
ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็ถึงแล้วครับ
เฮ้ยมิยุกิหายไปไหนเนี่ยอีกแค่นาทีเดียวก็จะถึงเวลาแสดงแล้วนะยังหาตัวไม่เจอเลย
ฮ่าไข้แน่ เฮ้ย ตื่นเต้นที่ไล่สิไหลทุกที่เลย
โอ้มิยุกิเร็วเข้าได้เวลายูโชว์แล้วเร็วๆหน้าเวทีเลยทำหน้าให้สดชื่นหน่อย
ต้องเก๊กสวยที่นี่
และบัดนี้ก็ได้เวลามิยุกิ in concert ขอเชิญพบกับมิยุกิจังได้แล้วครับ
เอมิยุก
เฮ้ย คนเต็มไปเบิดเลย
ิ
เฮ็ดจังไดดีหนูหิน เฮ้ยสวยแล้วห้องเพลงญี่ปุ่นเป็นซะเมื่อไรล่ะเฮ้ย
มิยุกิ
หุยเกือบลืมเก๊ก
มิยุกิ
เออดนตรีไปตั้งหลายแล้ว คนกับห้องตะโกนว่าหยุด
เอาวะ สักเพลงก่อนสิโดนเกือบ บุญบั้งไฟเดือนหก กลับบ้านเฮามาเอาบุญเดือนหก อ่อนวอนฟ้าค่อยฝนมันตก
โอ้สุดยอดมิยุกิร้องเพลงลูกทุ่งไทยเซอร์ไพรส์มากไปแอบฝึกร้องเมื่อไหร่ละเนี่ย
ตกแหงแหงให้บักแตงเป็นหน่วย ตกอวยอวยให้บักกล้วยเป็นหวี โอฮะโอ
นั่นมันใหญ่
อ้าว บุญบั้งไฟเดือนหก กลับบ้านเฮามาเอาบุญเดือนหกอ่อนวอนฟ้าค่อยฝนมันตก
โอ้สุดยอด มิยุกิสุดยอดไปเลย แฟนเพลงร้องตามกระหึ่ม entertain จริงๆ
เฮ้ยจบเพลงแล้ว เข้าหลังเวทีก่อนเฮ้ยปวดอีกแล้วเฮ้อตื่นเต้นที่ไรสิไหลทุกทีเลย
ฮ่า มิยุกิจังค่อยยังเชื่อแล้วอ้า ได้เวลาแสดงคอนเสิร์ตแล้วนี่ ว้าแย่จัง อ่ะคุณมิยุกิ ให้หนูหิน เออเอ้ยหนูปวดชิงชองเดี๋ยวเดี๋ยวมาพอกันนะคะอ๋อ What
มิยุกิ
Hi อาริกาโต
หลังจบคอนเสิร์ต คุณมิ้ว หนูหิ่น คุณส้มโอ พี่ทอง ชวนมิยุกิไปเที่ยวที่บ้านอีก หนูหิ่นจะโชว์ฝีมือทำอาหารอีสานให้กินกัน
โอเคบ่ค่ะ
โอเค
อุ้ยคุณมิยุกิก็ลืมเก๊ก
วันต่อมาที่บ้านคุณมิ้ว มิยุกิก็มากับผู้จัดการชาวไทย Hi คุณมิว Good morning สวัสดีค่ะคุณมิยุกิ You are welcome.
เป็นจังไดคะแซ่บบ่คะ
Wow, it's delicious. แน่คุยกันรู้เรื่องด้วย หนูหิ่น ใครมาเอะอะกดออดที่หน้าบ้านไปดูสิ
ค่ะ ฮะแฟนๆคุณมิยุกินี่
เฮ้ยต้องเก๊กสวยไว้ก่อน นึกแล้ว ฉันตามรถมาไม่ผิดแน่ ว้าว We are Miyuki Fan Club ขอลายเซ็นหน่อยค่ะ
We are มิยุกิ Fan Club มา หนูหินสิแจกลายเส้นเอง
ไหนๆก็คิดว่าเป็นคุณมิยุกิแล้ว คุณมิยุกิสิได้บ่คือคำเขา
ขอบคุณค่ะไซโยนาระ
ภาษาญี่ปุ่น
บ๊ายบาย